บ้านเมืองนี้แม่งคือคืนชิบหาย
เฮ้ย มึงอย่าหาเรื่องฉันนะเว้ยหม่อมเรามากบดานนะเว้ยไม่ได้วิวาท
เฮ้ย คนมันต้องจำเว้ยว่าพวกเราแม่งมาถึงที่นี่ มึงเชื่อกูไป
พี่หม่อม อย่าบอกนะพี่ว่าพี่จะเล่นพนันมวยอ่ะ
โอ้โหมึงพนันแม่งเด็กๆมึงต้องขึ้นชกเว้ยประกาศศักดาแม่งเลย
ฉันไม่เอาด้วยนะพี่ เพิ่งกินข้าวอิ่มมา ขี้ว่ะ
ส่วนงานนี้ผมก็ไม่เกี่ยวนะพี่ผมหาพยานเฉย
มึง มึง มึง
ทำไมมึงไม่ชกเองวะ
โอ้ เจ็บพุงกูเจ็บพุง
และนักมวยคู่ต่อไป ฝ่ายแดง เราได้รับเกียรติจากนักมวยต่างถิ่นผู้หาญกล้ามาท้าชกกับนักมวยโพไซงามบ้านเรา เขาคือ อำไพสิทธิ์นายมา
มึงไม่ต้องกลัว มึงอะทหารมืออาชีพไอ้นี่แม่งนักมวยบ้านนอกจอก
มึงก็พูดง่ายนะ
ส่วนฝ่ายน้ำเงิน นักมวยผู้เป็นหน้าเป็นตาของบ้านเรา
ดูแค่นี้กูก็รู้แล้ว
ใจจอมพลังเจ้าสัง
ตัวแม่งก็บางกว่าสงเคราะห์แม่งหน่อย
ผู้ที่ไม่เคย
กระทืบแม่งให้ตายเลย
เขาลง
ได้พี่เขียว
เขาคือ ไอ้สำเริงศิษย์กำนันใหญ่
เปลี่ยนใจทันไหมวะ
ไม่ทันเสียชีพอย่าเสียหน้ามึงเชื่อกู
สู้พี่ไปเลย
เฮ้ย
พี่
ไอ้เหี้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไอ้พวกต่างถิ่นมันก็อย่างนี้แหละพี่หน้าหล่อแต่ไม่มีน้ำยา เอาเฮ้ยวิ่งวนเหมือนหมาอยู่ได้ถ้ามึงไม่สู้เนี่ยมึงก็ยอมแพ้ไปเลยไป
เอามาเลยพี่เข้ามา
อุ้ยโคตรสนุกเลย
สนุกไหม
อะไรล่ะพี่กระถิน
มาทำอะไรตรงนี้ฉันเดินตามหาไปตั้งนานเนี่ย ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนพี่
ไปแล้ว
ตีมวยกำลังสนุกเลยมีคนต่างถิ่นมาตีด้วยล่ะ อะไร
ไป ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนมึงชกมันได้ตั้งหลายดอกมันเข่ามึงได้ดอกเดียวคะแนนของเราอ่ะล้นหลามอยู่แล้วเพื่อน
แต่กูโดนมันไปดอกเดียวกูอ้วกจะแตกแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้หมอ มึงคิดว่าคนแถวนี้เนี่ยเขาจะนับคะแนนกันเหรอวะฮะ
ผมว่ามันไม่นับหรอกพี่ แบบเนี้ยใครตายก่อนแพ้แน่นอนพี่
มึงไม่ต้องกลัวเฮ้ยทุกอย่างแม่งมีทางแก้ไขเว้ย
ถ้าเป็นแบบนี้ กูตายแน่
มึงดูนะไอ้เหี้ยมันตัวใหญ่เว้ยแม่งช้านะมึงยิงมันก่อนแล้วฉากออกมึงเชื่อกูยังไงก็ชนะ
มึงพูดง่ายแล้วเนี่ย
เอาหน้าพี่ชกมันอย่าให้มันชกพี่
ใช่พี่ชกมัน
ชกมันไปไอ้เหี้ยไปไป
เอามันเอามัน ยอดเลยพี่ไพ สุดยอดเลยพี่ไพ
ซ้ำ
ลุกสิวะ
มึงเสร็จแน่
ผมว่าท่าจะไม่ดีแล้วพี่
ทำไมจู่ๆมันถึงอยู่ข้างหน้าวะ เฮ้ย
เป็นไงล่ะอะไรวะ เฮ้ยละครังละครังละครัง ละครังมึง เฮ้ย เฮ้ยละครังละครังด้วย จะสู้อะไรกันตอนนี้วะ มึงจะไม่พักเหรอไง ไปไอ้ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย
ไอ้หมอมฮะ กูฟันเนี่ยไม่ใช่คาถาวะมึงมีอะไรให้กูบ้างไหม
กูเตรียมไว้แล้วเว้ย ต่อไปนี้นะ ยันก่อเพชรจะปกป้องมึงไป
พี่
ไปไหม
ไป
ไป
ไอ้เลิง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสิวะไอ้ขี้โกงพวกมึงเล่นคุณใสนี่หว่า
ไอ้บ้าดีมึงเล่นก่อนทำไมไม่พูดวะ
มึงพูดงี้มึงจะเบี้ยวใช่ไหม
กูไม่ได้เบี้ยวแต่กูไม่จ่ายมึงมีอะไร
เฮ้ยที่มึงพูดเนี่ยมึงไม่รู้เหรอว่านี่ลูกใครอ่ะนี่พี่เขียวลูกกำนันดำนะเว้ย
โอ้ยเขียว
โอ้ยไอเด็กเดี๋ยวกูจะสับแขนมึงทิ้งเนี่ย โอ้ยไอเด็ก